ครับผมสวัสดีครับผมครับวันนี้ก็จะพามาชมตู้อีกหนึ่งรุ่นครับตัวนี้ เอ อี สิบสอง ของเราครับเป็นรุ่นอัปเดตมาจากรุ่น A สิบสอง ขายไปนานมากแล้วครับแต่ไม่ค่อยรีวิวครับเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่เสียงดีและมีคุณภาพมากแต่ราคาก็ขยับขึ้นไปอีกครับจากตัวนี้ถ้าเป็นตัว เอ สิบสอง ธรรมดาพร้อมดอกก็ราคาประมาณ สี่พัน นิดแต่ถ้ารุ่นนี้พร้อมดอกก็จะ หกพัน เจ็ดพัน ขึ้นครับจะพามาชมว่ามันมีความแตกต่างอะไรบ้างครับผมครับตัวนี้เขาเรียกว่าตู้รุ่น เอ อี สิบสอง ตัวนี้เป็น สิบสอง นิ้วหนึ่งดอกแล้วก็แหลมเอกหนึ่งดอกเห็นไหมครับการออกแบบตู้มันก็จะเหมือนตู้ เอ สอง ทั่วไปแต่ตัวเนี้ยมันจะเป็นปากแหลมนะครับจะเป็นปากแหลมเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยปากแหลมเข้าอย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกว่ารุ่น
ครับ
เอ อี สิบสอง เนี่ยเป็นปากแหลมเข้าอย่างนี้ตัวเนี้ยตู้ตัวนี้ก็มีองค์ประกอบหลายอย่างว่าเป็นทางด้านหูจับนะครับนี่หูจับนี่เราก็มีหูจับใส่ให้ด้านข้างเนี่ยมีหูจับสำหรับยกด้วยความปลอดภัยชุดแขนครับนี่ก็มีโลโก้เอกซาวครับมีสลักแขนให้ด้วยแต่ตัวเนี้ยชอบหายลูกค้าต้องระวังดีตัวนี้ครับผมชอบหายแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าสลักแขนเนี่ยสลักสลักแขนเขาเรียกว่าสลัก
อืม ครับ
ไว้เสียบเวลาแขวนเนี่ยอย่างตู้ตัวเนี้ยดูมาดูด้านข้างครับเห็นไหมด้านข้างด้านงานสีครับนี่งานสีงานกัดเห็นไหมครับผมครับงานโค้งครับนี่ก็ถือว่าใส่ใจทุกมุมเหมือนกันสำหรับตัวเนี้ยแล้วก็ข้างหลังครับนี่ข้างหลัง ข้างหลังก็มีโลโก้เอกซาวครับผมก็มีตัวชุดแขนครับผมครับแล้วก็จะเป็นเพจหลบฝนครับผมครับเพื่อสลับงานกลางแจ้งได้ดีมากขึ้นสำหรับงานตู้ตัวนี้ครับผมครับตรงนี้ก็มีหูจับด้วยนะครับผมครับแล้วก็ด้านข้างครับผมครับ เอ อี สิบสอง ครับผมครับ เอ อี ก็คือเอกครับ E ก็คือแหลมครับผมก็เลยเลยเป็นรุ่น เอ อี สิบสอง ครับรุ่นนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งรุ่นที่ขายดีมากพอสมควรครับหูจับก็ยังเป็นเหล็กสลับตัวนี้ครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านตะแกรงครับนี่ตะแกรงก็เป็นการดีไซน์ครับผมเจอไม่รุ่น เอ สิบสอง ครับตะแกรงก็มีการบุกเข้าไปตรงล่างครับเพื่อเป็นเอกลักษณ์ของตู้ เอ อี สิบสอง ของเราครับโลโก้นะครับก็เป็นแบบสกรีนติดแผ่นเลยนะครับสำหรับตัวนี้ครับผมครับทีนี้จากดูทางด้านงานตู้แล้วครับผมตู้เปล่าก็ราคาแค่ใบละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นถือว่าราคาโดนใจมากสำหรับตู้เปล่าครับทีนี้มันแพงตรงไหนครับนี่ครับฝั่งนี้ครับแพงตรงดอกดอกก็มีหลายรุ่นหลายแบบไม่ว่าเป็นทางด้านปากคู่ปากคู่ก็ใส่ได้ปากคู่ก็ยังมีสองแบบครับนี่ปากคู่มีสองแบบเห็นไหมครับมีรุ่นรูเล็กเห็นไหมรูเล็กเห็นไหมนี่รูเล็กอันนี้รูใหญ่ครับผมสามารถเลือกแหลมใส่ได้ชอบ mid high ก็จัดตัวนี้ไปราคาก็จะแพงหน่อยถ้าตูด mid high ครับแต่ชอบตระกูลพวกคอมพีซีคอมพีซีก็มีรุ่นเห็นไหมครับนี่มีหลายรุ่นหลายแบบแม่เหล็กธรรมดานีโอดีนีโอแพงโอ้โหมีครบทุกอย่างครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้หรือลูกค้าต้องการแบบตูดเดียวเห็นไหมครับแบบตูดเดียวก็ยังมีเห็นไหมครับรุ่นนี้ใส่ได้หลายรุ่นมากสำหรับตัวนี้ครับผมครับก็ลำโพงเสียงกลางก็มีหลายรุ่นให้เราเลือกไม่ว่าเป็นทางด้าน บี เอ็น ซี อี วี Neo มีครบทุกอย่างครับผมครับแล้วก็ทางด้านการต่อสายก็มีหลายแบบลูกค้าต้องการแบบต่อสายตู้เส้นเดียวไม่ต้องมีคอร์สแบบดิบก็สามารถสั่ง X-Men ใส่ network ตัวนี้ได้เลยครับผมครับหรือลูกค้าต้องการเป็นระบบสามทางระบบสามทางก็ได้หลายแบบครับผมก็คือต่อลำโพงคราวนี้สองเส้น เราใส่ network ผ่านตัวนี้ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับผมครับแต่ถ้าใครเป็น cross ดิจิตอลครับแนะนำครับไม่ต้องใส่ network ครับตรงๆไปเลยครับแต่ถ้า cross อนาล็อกแนะนำไม่ใส่ครับเพราะว่ามันจัดการความถี่ไม่ได้สำหรับ cross อนาล็อกครับผมครับเห็นไหมครับรายละเอียดสินค้าข้อมูลเยอะพอสมควรสำหรับตู้แต่รุ่นของเราที่เราทำครับผมครับตัวนี้ก็เหมาะสำหรับงานที่เป็นร้านอาหารนะครับร้านอาหารก็แนะนำเป็นตัวปากเล็กนี้ครับร้านอาหารแบบในฮอในห้องห้องนี้ครับผมปากเล็กและแหลมตัวเล็กนี้จะได้คุณภาพเสียงที่ซิปได้มีความละเอียดมากพอสมควรครับ ที่โล่งแจ้งผมก็แนะนำตัวใหญ่นะครับเป็น mid high ครับความโล่งแจ้งก็ได้ความชัดความแรงมากขึ้นแต่ปากใหญ่อย่างเงี้ยข้อเสียเขาคือได้แต่ความความแจ๊สครับผมความแจ๊สคือตระกูล mid high พวกแป๊ดๆครับผมจะได้สำหรับปากนี้แต่พวกความซิปจะมีปัญหานิดหน่อยครับต้องแลกกันมาอยู่แล้วถ้าอยากใช้งานดีก็ค่าละสี่ครับจะสวยครับแล้วก็จะลงตัว power ขับค่าละสองสบายสำหรับชุดนี้ครับผมครับ
ให้ฟรีได้ก่อให้ฟรีบ่ได้กาเอาใจน้องมาให้ฟรีได้ก่อให้ฟรีได้ก่อให้ฟรีบ่ได้กาเอาใจน้องมาให้ฟรีได้ก่อ
ก็ฝากไว้อีกรุ่นสำหรับเอกซาวครับตัว AE สิบสอง ครับแล้วก็มีอีกหลายรุ่นราคาแพงกว่านี้ก็มีฟังก์ชันเยอะกว่านี้ก็มีครับผมแล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้ตัวนี้ก็เป็นรุ่นต้นๆของตระกูล ไฮเอ็ม ของเราเลยก็ว่าได้ครับผมขอบคุณครับผม